นางสาวกนกกาญจน์ นันโท ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนตากแดดสุธรรมประชาสรรค์ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี แปด เดือน หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนวิชาภาษาไทย ป หนึ่ง สอนวิชาประวัติศาสตร์ ป หนึ่ง สอนวิชาภาษาอังกฤษ ป หนึ่ง ถึง ป สาม และเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียน สิบ ข้อปฏิบัติที่คุณครูกนกกาญจน์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ครู หนึ่ง มีความรักและเมตตาต่อลูกศิษย์ สอง มีบุคลิกภาพที่ดี อารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส สาม มีลักษณะความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ มีความขยันและอดทนอดกลั้น สี่ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัยให้กับลูกศิษย์ ห้า มีความเสียสละเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน หก มีเทคนิคการสอนและการเสริมแรง สร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับศิษย์ เจ็ด มีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ความรู้แก่ศิษย์ แปด ตั้งใจสั่งสอนลูกศิษย์อย่างเต็มเวลา ตรงเวลา และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เก้า อุทิศเวลาให้ลูกศิษย์อย่างสม่ำเสมอ สิบ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกศิษย์และบุคคลทั่วไป เช่นการครองตน เรื่องความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ความมีคุณธรรมประจำใจ การแสดงออกทางจริยธรรมที่ดีงาม ตลอดจนความมีระเบียบวินัยในตนเอง
เติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า